สวัสดีครับ ผมคุณครูลิขิตสุเมธานุสรณ์ ครูโรงเรียนวัดท่าหัวแหวน ประจักษ์พงศ์วิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 2 นะครับ วันนี้นะครับเราจะมา เรียนรู้กระบวนการทำมินิโครงงานคณิตศาสตร์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 กันนะครับ ลำดับแรกนะครับ นักเรียนลองสังเกตรอบๆตัวนักเรียนนะครับว่า เราใช้คณิตศาสตร์ เพื่อการดำรงชีวิตประจำวันอย่างไรนะครับ ลองมองดูรอบๆตัวแล้วนะครับว่ามีส่วนใดบ้างที่เกี่ยวกับการเรียนรู้คณิตศาสตร์ หรือการนำคณิตศาสตร์มาใช้ ถ้าเรามองไปไกลๆนิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่าแม้กระทั่งธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมนุษย์ก็สามารถเรียนรู้ธรรมชาติเพื่อนำมาเป็นเรื่องราวของคณิตศาสตร์ได้เหมือนกันนะครับนักเรียนลองมองรอบๆตัวเรานะครับว่า เราใช้คณิตศาสตร์อย่างไรบ้างครับลองมองดูนะครับ การเรียนรู้ในวันนี้นะครับก็เพื่อต้องการให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกเพื่อมีสมรรถนะ สำคัญ 5 ประการนะครับ 1. เพื่อนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้และมีความสามารถในการสื่อสาร 2. นักเรียนเนี่ยมีความสามารถในการคิด 3. นักเรียนมีความสามารถในการแก้ปัญหา 4. นักเรียนมีความสามารถทางด้านทักษะชีวิต และ 5. เพื่อนักเรียนมีความสามารถด้านเทคโนโลยีครับ
มินิโครงงานคณิตศาสตร์คืออะไรนะ มินิโครงงานคณิตศาสตร์ คืองานชิ้นเล็กๆ ที่เกิดจากความคิด ความสนใจ ปัญหา เรื่องที่สงสัยของนักเรียน แล้วบันทึกผลการศึกษาไว้ในกระดาษแผ่นน้อย โดยมีการใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ เชื่อมโยงกับศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง ในการแก้ปัญหา หรือตอบคำถามในเรื่องที่สนใจนั้น อาจมีลักษณะเป็นกลุ่มหรือรายบุคคล ให้บรรลุตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ กระบวนการทำมินิโครงงานคณิตศาสตร์ ในขั้นที่ 1 การรับรู้ปัญหา เป็นการทำความเข้าใจปัญหา ในขั้นตอนนี้เมื่อนักเรียน ได้พบปัญหาหรือสิ่งที่สนใจจะศึกษาแล้ว นักเรียนมีหน้าที่คือ 1. ตั้งชื่อมินิโครงงานคณิตศาสตร์ไว้ 2. เขียนความเป็นมาเหตุจูงใจ หรือสิ่งที่สนใจ ขั้นที่ 2 การแสดงความคิดเห็นต่อปัญหา เป็นการคาดเดาผลหรือคำตอบ ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะเขียนจุดประสงค์ เขียนเนื้อหาคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง เขียนการคาดเดาผล ซึ่งจะต้องมีความสอดคล้องกับชื่อมินิโครงงานคณิตศาสตร์ ความเป็นมาหรือเหตุจูงใจข้างต้น ขั้นที่ 3 การกำหนดงาน เป็นการวางแผน ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะเขียนวิธีการดำเนินงาน ที่มีความสอดคล้องกับชื่อมินิโครงงานคณิตศาสตร์ ความเป็นมาหรือเหตุจูงใจ จุดประสงค์ เนื้อหาคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง การคาดเดาผลที่นักเรียนเขียนไว้ข้างต้น ขั้นที่ 4 การศึกษาค้นคว้า เป็นการดำเนินงานตามแผน ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะเขียนผลการดำเนินงาน ซึ่งจะต้องมีความสอดคล้องกับหัวข้อที่ 1 ถึง 6 ที่เขียนมาข้างต้น ขั้นที่ 5 การวิเคราะห์แผนงาน เป็นการตรวจสอบผล ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะเขียนสรุปผล ที่มีความสอดคล้องกับหัวข้อที่ 1 ถึง 7 ที่เขียนมาข้างต้น ขั้นที่ 6 การทบทวนการทำงาน ยังคงเป็นการตรวจสอบผล ซึ่งในขั้นตอนนี้ นักเรียนจะเขียนข้อเสนอแนะ เขียนอ้างอิง ที่มีความสอดคล้องกับหัวข้อที่ 1 ถึง 8 ที่นักเรียนเขียนมาแล้วข้างต้น และขั้นที่ 7 การนำเสนอและประเมินผลงาน เป็นการนำเสนอผลงาน ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะนำเสนอมินิโครงงานคณิตศาสตร์ ผ่านสื่อออนไลน์
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐการชัยหาดอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดท่าหัวแหวนประจักษ์พงศ์วิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 2 วันนี้จะมานำเสนอมินิโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องสบายเท้าด้วยทรงกลมค่ะ ความเป็นมา เนื่องจากข้าพเจ้าได้ไปนั่งเล่นกับเพื่อน แล้วได้เหยียบลูกกระสุนที่มีลักษณะเป็นทรงกลม ซึ่งทำให้รู้สึกสบายเท้า ข้าพเจ้าจึงคิดว่า ทรงกลมขนาดใดที่ช่วยกระตุ้นฝ่าเท้าได้ดีที่สุด จึงคิดมินิโครงงานคณิตศาสตร์ชิ้นนี้ขึ้นมา ประสงค์เพื่อศึกษาว่าทรงกลมขนาดใดที่ช่วยกระตุ้นฝ่าเท้าได้ดีที่สุดค่ะ อย่างคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง 1. รูปเรขาคณิต3มิติ 2. ทรงกลม คาดเดาผล เราจะได้ทราบว่า ทรงกลมขนาดใดที่ช่วยกระตุ้นฝ่าเท้าได้ดีที่สุดค่ะ ที่การดำเนินงาน 1. คิดมินิโครงงานคณิตศาสตร์ 2. ปรึกษาครู 3. ศึกษาเรื่องทรงกลมและเรขาคณิต 4. ทดลองทำที่นวดเท้าจากรูปทรงเรขาคณิต 5. ทดลองนำไปใช้ 6. ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ 7. ทดลองใช้อีกครั้ง 8. เขียนมินิโครงงานคณิตศาสตร์ส่งครู 9. นำเสนอมินิโครงงานคณิตศาสตร์ ผลการดำเนินงาน ดิฉันได้นำดินเหนียวจากท้องนามาปั้นเป็นทรงกลม3ขนาด ซึ่งได้แก่ ขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ และนำไปเผา เพื่อนำกลับมาทดลองว่าทรงกลมขนาดใดช่วยกระตุ้นฝ่าเท้าได้ดีที่สุด สรุปผลจากการดำเนินงาน เราได้ทำทรงกลมขึ้นมา3ขนาด มีขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ขนาดเล็กช่วยกระตุ้นฝ่าเท้าได้ดีที่สุด ตามลงมาด้วยขนาดกลางและขนาดใหญ่ค่ะ ข้อเสนอแนะสามารถนำประโยชน์ของทรงกลมมาใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ 2. ควรนำทรงกลมเรขาคณิตมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างอื่นได้อีก ดิฉันขอจบการนำเสนอมินิโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องสบายเท้าด้วยทรงกลมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณครูเชื่อว่า เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการทำมินิโครงงานคณิตศาสตร์ไปแล้ว นักเรียนจะสามารถทำมินิโครงงานคณิตศาสตร์ของนักเรียนได้ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้นะครับ นักเรียนลองดูนะครับ ลองมองรอบๆตัวเรา ว่านักเรียนสนใจที่จะแก้ปัญหาหรือสนใจที่จะศึกษาอะไร เพื่อนำมาทำเป็นมินิโครงงานคณิตศาสตร์ของนักเรียนนะครับ ในวันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอกระบวนการทำมินิโครงงานคณิตศาสตร์ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ